5 สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับโคเคน 1. โคเคนเป็นสารสกัดที่ได้มาจากต้นโคคา ไม้พุ่มชนิดหนึ่งที่พบมากในทวีปอเมริกาใต้ เชื่อกันว่าชาวเปรูเป็นผู้ริเริ่มใช้ประโยชน์จากต้นโคคานี้ โดยการนำใบโคคามาเคี้ยว เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และใช้ร่วมกันกับน้ำลายเพื่อใช้เป็นยาชาลดอาการเจ็บปวด ก่อนที่จะมีการวิเคราะห์พบสารออกฤทธิ์และตั้งชื่อว่าโคเคนในช่วงปีคริสตศตวรรษที่ 18 หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มเป็นที่นิยมในทางการแพทย์ในฐานะของยาชา ก่อนที่จะเริ่มมีการนำมาใช้เป็นสารเสพติดในช่วงปีคริสตศตวรรษที่ 19 สำหรับประเทศไทยในปัจจุบันโคเคนถูกจัดเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 2 2. โคเคนมีฤทธิ์เป็นยาชาโดยการออกฤทธิ์ยับยั้งการไหลเข้าของโซเดียมที่ sodium channel ในเซลล์ประสาททำให้กระแสประสาทเกิดช้าลง นอกจากนี้โคเคนยังมีฤทธิ์ที่ทำให้เกิดอาการเคลิ้มสุข โดยยับยั้งการ reuptake หรือการเก็บกับสารสื่อประสาทในสมอง เช่น โดปามีนและซีโรโทนินทำให้ผู้เสพเกิดอาการตื่นตัวและมีความสุข แต่การกระตุ้นที่มากเกินไปอาจทำให้เกิดผลกระทบทางระบบประสาททำให้เกิดอาการกระสับกระส่าย ชัก ประสาทหลอน มีผลต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดทำให้ความดันโลหิตสูง กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด เจ็บแน่นหน้าอก เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดปกติ และเสียชีวิตอย่างเฉียบพลัน 3. โคเคนสามารถถูกดูดซึมได้ผ่านทางระบบทางเดินหายใจและระบบทางเดินอาหาร เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี โดยประมาณ 5% ของโคเคนจะเกิดปฏิกิริยาดีเมทิเลชันได้เป็นนอร์โคเคน 40-50% ถูกเอนไซม์ butyrylcholinesterase ในเลือดเปลี่ยนแปลงเป็น ecgonine methyl ester และอีก 30-40% จะเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสได้เป็น benzoylecgonine นอกจากนี้ในผู้ที่เสพโคเคนร่วมกับดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้เกิดปฏิกิริยา transesterification โดยการทำงานของเอนไซม์ human carboxyesterase ที่ตับทำให้เกิดสารใหม่ที่มีชื่อว่าโคเคเอทิลีน 4. ในหนังฮอลลีวูดนั้นเราจะเห็นฉากสูดโคเคนในหนังฮอลลีวูดด้วยกันบ่อยๆ ฉากดมโคเคนพวกนี้มักใช้สารที่มีชื่อว่าอิโนซิทอลหรือก็คือวิตามิน B8 ชนิดผงมา fake ทำเป็นโคเคนโดยอาจผสมเข้ากับน้ำตาลแลคโตสและแป้ง 5. อะม็อกซิซิลินเป็นยาปฏิชีวนะในกลุ่มเพนิซิลินออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไม่ได้เกี่ยวข้องหาเหวอะไรกับโคเคนเท่านั้นแหละสวัสดี